อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เอาใจวัยรุ่นที่ชอบกินข้าวซอยครับแต่วันนี้ผมมีข้าวซอยอีกรูปแบบหนึ่งมานำเสนอครับกับเมนูเบอร์เกอร์ไก่ข้าวซอยขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับก็ทำตัวไก่กันก่อนเลยครับ ทอดไก่ของเราให้กรอบด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ สำหรับแป้งกับน้ำครับค่อยๆใส่น้ำลงไปครับแป้งของเราจะได้ไม่เปียกเกินไปครับ ความข้นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับแป้งของเราจะไม่ไหลลงไปครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราพักแป้งไว้ครับแล้วมาทำไก่กันต่อครับแบ่งครึ่งก่อนครับ ชุบไก่ของเราลงไปในแป้งเลยครับ เดี๋ยวเราชุบลงไปในเกล็ดขนมปังครับกดๆให้เกล็ดขนมปังติดไก่ครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรานำลงทอดเลยครับ เราจะใช้ไฟกลางครับเพื่อให้เนื้อไก่ของเราสุกก่อนครับไม่ใช่ว่าแป้งของเราจะไหม้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาผสมซอสข้าวซอยกันครับเริ่มจากใส่มายองเนสลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับพริกแกงข้าวซอยที่ผัดมาแล้วครับ น้ำเชื่อมเล็กน้อยครับเพื่อความหวานแบบข้าวซอยครับแต่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ เพิ่มความอร่อยให้กับซอสข้าวซอยของเราด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ อ่าสีก็เป็นข้าวซอยเลยไหมครับ ซอสของเราก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามากลับด้านครับ ทอดต่ออีกด้านให้เหลืองครับ ตอนนี้ไก่ของผมเหลืองสวยแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราพักไก่ไว้ครับแล้วมาทำตัวขนมปังเบอร์เกอร์ต่อครับ ทาเนยครับ ใส่ขนมปังของเราลงไปย่างเลยครับ สำหรับความเหลืองก็ตามชอบเลยครับ กลับด้านครับ ตอนนี้ขนมปังของผมได้แล้วครับเดี๋ยวเราพักไว้ที่เขียงครับ ประกอบร่างเบอร์เกอร์กันเลยครับเริ่มจากทาซอสลงไปที่ขนมปังครับ ตามด้วยไก่ทอดของเราครับ ซอสครับ ผักดองครับจะใช้เป็นผักกาดดองแบบนี้หรือว่าจะใช้เป็นแตงกวาดองก็ได้ครับตามชอบเลยครับ หมี่กรอบที่เราทอดไว้ครับ ต้นหอมซอยครับ และสุดท้ายครับขนมปังเบอร์เกอร์ของเราครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับใส่ซอสของเราลงไปครับ ตกแต่งด้วยผักตามชอบเลยครับ หยดน้ำมันพริกลงไปหน่อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูเบอร์เกอร์ไก่ข้าวซอยที่ทำตามไม่ยากลองทำกันดูนะครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ